อาการร่างกายเหรอเป็นอะไรเหรอ
เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหมคะ
บางครั้งชอบปวดท้องทานเผ็ดเผ็ด
ปวดท้อง อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะมันแสบในท้องเหรอครับ
ปวดท้อง
ปวดเลยที่ทานขนาดทานเผ็ดเหรอ
ถ้าทานเผ็ด
แล้วถ้าไม่ทานเผ็ดอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่ใช่ ข้างในมันเป็นแผล
แผลในกระเพาะเหรอคะ
ใช่ครับ คุณยายต้องกินสมุนไพรควบคู่รักษา สิ่งที่รักษาได้ มันเป็นไม่เยอะหรอก มนุษย์ก็ไม่พ้นเรื่องเครียดอยู่ดีนั่นแหละนะ โรคเครียดเยอะโรคเครียด เครียดมากๆกระเพาะก็ทำงานลำบาก แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ถ้าคุณยายปล่อยไปนานๆก็อาจจะจูลำบาก
ตอนนี้ยังรักษาทันใช่ไหมคะ
ไขมันใช่ รักษาทานรักษาทาน ไม่อยากไปกินยาหอมหลวงตากินมั่งหรือเปล่า
ทุกวันเลย
กินอยู่ใช่ไหม โอเคแล้ว
สมุนไพรที่พี่ไข่พูดหมายถึงตัวไหนคะ
จนไงเจอหอมหลวงตาไง
อ๋อยาหลอกอ๋อโอเค ได้แล้ว
กินแล้วแล้วยายก็ต้องรักษาจิตด้วย มันจะควบคู่กัน เราจะอาศัยแต่ยาแต่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ตอนนี้ไข่เห็นมันเป็นแดงๆเป็นเผินๆในกระเพาะ ถ้ากินอะไรที่ระคายลงไปมันก็จะแสบร้อน คุณยายต้องไม่กิน คุณยายกินนมบ้างเปล่าครับ
ไม่ชอบ
อ้าวต้องชอบแล้วทีเนี้ย มันต้องทานนมเคลือบนะครับ คุณยายต้องทานทีละหน่อยๆแต่ทานเยอะ ให้ลงไปเคลือบก่อนนะ แล้วคุณยายพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
เยอะ
นอนเยอะ
พักเยอะ
นอนเยอะใช่ไหม นอนเยอะไปเลยเวลากินข้าวอีก แย่แล้วยายเอ้ยเวลากินไม่กินเวลานอนไม่นอนเวลานอนมากินเวลากินมานอน ว้า แย่แล้วยายต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
ต้องปรับเวลาใช่ไหมคะ
ได้ต้องออกกำลังกายให้ลำไส้กระเพาะมันทำงานบ้างนะครับ ยายต้องปรับเวลานอนนอนตั้งแต่2 ถึง 3 ทุ่มตี 4 ตี 5ค่อยตื่นตื่นมาแล้วก็มาสวดมนต์บ้างไหมอ่ะ ได้ยายทำอย่างนี้นะ แล้วก็กินตอนเช้า ยายต้องดื่มนมอุ่นๆลงไป ให้เคลือบก่อนหนูไม่ได้หมายความว่าให้กินทั้งกล่องนะ หมายความว่าให้ค่อยๆจิบลงไปให้มันลงไปเคลือบรักษา นะครับแล้วก็กินยาหอมหลวงตาควบคู่ไป หนูเห็นแบบเนี้ยเดี๋ยวยายก็ สบายเองทำแบบเนี้ยครับ ยายอย่าเครียดเยอะนะ